มาพามากินก๋วยเตี๋ยวบ้านหนองกุงน้อยครับมื้อนี้ <laughs> อ๋อร้านเพิ่นใหญ่คือกันผม เส้นมาม่าเพิ่นก็ หลายยี่ห้อครับผมเป็นตาแซ่บ มียี่ห้อรสสุกี้ด้วย
โอ้ยถ้วยละยี่สิบบาท
ยี่สิบบาทบ่ครับ
จ้ะยี่สิบ จะกินน้ำมูจะเทียดอก
ถูก <laughs> อ๋อขายยี่สิบบาทคือกันครับอยู่นี่
จ้ะยี่สิบบาท
ลองเบิ่งครับยี่สิบบาท ได้ขนาดไหนหมูยอยาวๆก็มี อืมมีอยู่นี่มีฮอดเกี๊ยวครับผม มีเหลืองเส้นก๋วยจั๊บ วุ้นเส้นแบบสดๆ อ๋อครบเลย สุดยอดครับผม นี่ปลาแดก แดกแซ่บกว่าหมู่เขาว่า ก๋วยเตี๋ยวยี่สิบบาทมีส้มตำยังครบเบิดเลยครับนี่ แต่ก่อนผมมาเล่นถ่ายคลิปนำอ้ายเบิ้มดู๋ดู๋ก็มาซื้อของอยู่นี่ล่ะครับผมแต่ก่อน ซื้ออยู่นี่ครบเลยเด้อครับอยากกินเมนูใดนี่ครบหมด แต่เบิ่งบรรยากาศร้านแม่เพิ่นจักคราว มีไข่ปิ้งพร้อม นี่ครับอยู่ตรงข้ามคลองถมพ่อมาจัดทุกวันอาทิตย์ เพิ่นสิได้มาขายแล้วครับผมอาทิตย์แรกเลยล่ะ เดือนนี้เขาเจ้าให้ขายของตลาดได้แล้ว แต่ต้องมีเม็ด แล้วก็มีเจลล้างมือแม่ค้า นี่ครับครบเบิดอย่างเลยทางเข้าเนาะไปก็หนองน้อยครับ ขึ้นโนนมานี่ อยากเฮ็ดเมนูผัดเผ็ดอยากเฮ็ดอิหยังนี่ครบเบิดครับผม เพียบ โอ้มีฮอดหมากลิ้นจี่บ่ครับนี่ ลิ้นจี่พันธุ์เห็นแต่บักแงวบ้านเรา ที่ มีฮอดสละ อ๋อหน่อไม้จักบาทนี่ ซื้อมาให้ยายตึกต้มก่อนนะครับ มัดจักบาทครับหน่อไม้นี่
ยี่สิบจ้ะ
มัดหนึ่งได้ บ่ครับ สองหน่อตัวนี้ โอ้หน่อไม้ใหญ่ครับผม มีเซเว่นนะครับครบเบิด แครอทก็มี
ถุงเนี้ย
บ่ได้มาถ่ายโดนครับผมสุดยอดดี
แม่นว่าตั้งสันติตาโอ้ยเป็นตะลี่ตูนนะฮะพอข่อย
พู้นน่ะของทอดเพิ่น โอ้ ปลาส้มเพียบ ลูกชิ้น ส่วนปลาหมึกแห้งก็จักจัดเต็มครับผม
เอามาแม่ไปไล่พอ
อืมหนังต้ม
ว่ากระได
ไข่พะโล้
ย้อนคักเถอะเว้ยเท่าไหร่ดิแม่
อะไร
สองอัน
อันละ
ยี่สิบสามสิบสี่สิบ เอาอันถุง
ยอดครับ
ได้บ่ใส่ตัวแม่บ่ใส่หามันละ
หกคูณเก้าสิบบาท
ได้ซ้ำนี่ก็เอามันบ่เบี้ย หรือได้ใส่กันหน่อยๆก็เอาบ่แม่
พริกแกงเผ็ด
เงียบไวๆว่ามัน
ยอดครับผม
ไม่รุ่นเด้
เห็ดหอมก็มีเป็นแบบนี้
หกคูณเก้าสิบบาท
ดอกไม้ทะเลก็มีครับนี่
หกคูณเก้า คูณเก้า
อ๋อมีแต่แนวมักเลยผัดหมี่ก็ยังมี ขนม
หกคูณเก้าหมด
มีแต่ขนมแซ่บๆเลยครับ ที่จั่งซี้ยังมีอยู่หาเบิ่งยากเดะซุมื้อนี้ครับ ร้านนำบ้านบ่มีให้เบิ่งแล้ว <laughs> กินต้องมาหนองกุงน้อยครับผมครบเลย โอ้ย เพียบ ถั่วดิน
แม่
เป็นส่ำตลาดเลยตัวนี้ครับไปซื้ออิหยังมาซื้อมาขายอยู่นี่ได้เบิดเลย
จ้ะ
อืม
ปลาทูเค็มปลาทู
มีเบิดซุอย่าง
ทอดปลาแดก
ใส่ได้แล้ววะ
ทอดปลาแดก
โอ้มีฮอด
ถุงไว้เลยสิ
มีฮอดรางวัลที่หนึ่งครับอยู่นี่
ถุงอันมันบ่มีเจ้าจะเอารุ่นใด
อ๋อ นี่เป็นไง อันพวกนี้มัน
นี่ถ่าน
หน่อยไหม
เพียบพร้อม มีถุงพร้อมครับผมนี่ถุงปุ๋ยขายจั่งซี้ หวดนึ่งข้าว แต่แม่บ่เคยใช้แบบนี้จักเที่ยผมเกิดมาแม่ใช้แต่แบบนี้ หม้อนึ่งหม้อนึ่ง ไว้แต่เฮ็ดกรรไกรครับผม อันนี้เขาสิไปตัดอ้อยไปรับจ้างเสียหญ้ามันต้องมาซื้อก่อนครับ ถุงมือกับหมวกก่อน ซุมื้อใช้แบบนี้แหละครับผมกันหน้าดำได้พร้อม โอ้ไอติมก็มีบางเซเว่น แก๊สก็มีให้เปลี่ยนครับผม ไข่ มักยี่ห้อใดครับยาพันธุ์ มีเบิดเลย วันบิ๊กซีแมคโครแบบนี้ หอมใหญ่กระเทียม อ๋อโคกไม่ใหญ่ครับตัวนี้ พริกโครา ปลาป๋อง โอ้นม ในตู้แช่เพิ่นบ่ครับผม แต่ช่วงนี้บ่มีแอลกอฮอล์ครับช่วงนี้ แต่เครื่องดื่มชูกำลัง เดี๋ยวยี่สิบบาทนึกว่ามีแต่น้องกลาง น้องน้อยก็มีครับผม
ส่วนมากอะเด็กน้อยมันบ่มีเงิน
ครับ
บ่มีเงินเราก็ได้ ขายให้เด็กน้อยกิน ซาวซาวซาว
<laughs>
ซาวซาวซาว อยากน้ำอยู่บ่ล่ะก็ใส่ไปเลย
ใส่เลยครับใส่เลยเดี๋ยวไปฮอดก็เปิดกินครับเดี๋ยว
หมูยอสิบบาท แถวใดล่ะ จังไดล่ะ
เดี๋ยวผู้บ่าวบ้านครับผม
จะเบิ่งหมูยอแล้วสิบบาทมันก็มีบ่ บ่มี
ร้านแม่หยังครับชื่อแม่หยัง
ชื่อแม่แม่เสน่ห์จ้ะ
แม่สนี
จ้ะ แม่เสน่ห์จงสมัครหมู่สิบ
หมู่สิบ
จ้ะ บ้านหนองกุงน้อย ก็จะขายตันแพงน้ำหมูจ้ะไม่แต่น <laughs> ชอบบาท เกาเหลาก็สามสิบ
อืม เนื้อหมูนะ
จ้ะ
ไปซิมรสชาติ
ยุ่งกดสา เด้อบักหลาเด้อสักครู่ สักครู่สักครู่นะ
คั่วคั่ว
สาก่อนละเด้อ
คั่วกระเทียมเจียว
จ้ะ เจียวเจียวนี่ก็ใส่แล้วเนาะเอาแล้วใส่น้ำเลย ปรุงบ่นี่ล่ะ
ปรุงอยู่ครับ มาเดี๋ยวปรุงครับ
อืม
ครับยังบ่ปรุง อืม นี่ เนี่ยเราเตรียมช้อนมาให้ใหม่เลย ตอนนี้นี้ เดี๋ยวชิมน้ำซุปเบิ่งก่อนครับ จั่งสิปรุงถูก
เขาแรง
อืม นัวดีครับผม กลมกล่อมแล้ว
ขายก๋วยเตี๋ยวแต่ถ้วยละสามบาทท่านในเช้าเพีย
อ๋อ อายุเท่าไหร่แล้วแม่ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ
อันอายุ
สิบสี่ถุงป่ะ
ห้าสิบเก้า
อ๋อ ขายตั้งแต่ถ้วยละสามบาทเนี่ยว่า
ถ้วยละสามบาทท่านในเช้าเพีย สิบสี่ถุงมันปะ
ซอสพริกซอสพริกซอสพริกลงไป ครับปลาปลาหน่อไม้ด้วยสุดยอด ส้มลงไป อย่างอยากเขาครับผม หอมหอม
เย็นท้องก็เดี๋ยวคนมือท้องเย็นแล้วเย็น
ความเป็นเบิด
นี่ครับอยู่นี่เพิ่นโอ้เห็ดสมผักอีกแล้วว่ะ สุดยอดครับผมไปแล้วครับผมที่ เรียนน้ำใหม่ที่ก๋วยเตี๋ยวแล้วครับ ซิมกันครับผม อาส้มครับผมยี่สิบบาท น้องกุ้งน้อยใส่ตาใหญ่เลยครับผม จะได้กินเร็วๆมักให้มันอืดๆพอดีแล้วมาฮอด ของกิน โอ้ยสุดยอดครับผมจั่งซี้ เยอะมาก บ่แพ้หนองกุงกลางเลย หนองกุงนี่สามหนองครับผม บ้านผมก็หนองกุงใหญ่ หนองกุงกลางแล้วก็หนองกุงน้อย บ้านติดกันครับผม โอ้ยสุดยอด นี่นะครับผมเด็ดเลย เตี๋ยวบ้านๆครับบ่แม่นน้ำตกแบบนี้แล้วผมปรุงแบบเผ็ดๆ นี่ ผมมีผักแถมให้ครับผมก็เก็บผักเม็กอยู่นี่สดๆเลย ได้หน่อไม้ใหญ่ๆ เดี๋ยวไปให้ยายตึงเผาแล้วก็ซุปรับรองเด็ดมากหน่อไม้ใหญ่แบบนี้ เผาซุปครับผม โอ้ย เยอะมาก นี่ครับมากินแบบอืดๆแบบนี้แหละ สุดยอด อ๋อเส้น แต่มันเป็นคือจั่งหม้องส่ง บ่ต้องเข้าในอำเภอเลยจั่งซี้ครับผม บ่ต้องไปตลาดสดใหญ่เลย เอาอยู่หั้นได้เลย เส้นนี่เหนียวนุ่มแบบสุดยอด อืม คำใหญ่ๆครับผม เป่าแล้วเป่าอีก เหนียวนุ่มเกินแล้วนี่ <laughs> คีบยากครับผม เหนียวนุ่มครับผมมันลื่น จั่งเส้นก๋วยจั๊บ อืม แซ่บมากครับผม สุดยอด อืม ปรุงพอดีพอเป๊ะเลย กับผักเม็กสดๆอยู่สวน ลองมึงครับที่เขากันบ่ อืมแถมกันได้เลย อิ่มครับบอกเลยยี่สิบบาท อย่างเยอะ พวกหัวกระเทียมเจียวเพิ่นใส่ให้แบบ สะใจเลย ถ้าสิไก่สวนก็ น้องกลางครับผม ประมาณบ่ถึงสิบโลหรอกครับผม จากหม้องนั่งกินนี่ครับผม แซ่บมากเปรี้ยวหวาน ซอสพริกเยอะๆทีนี้ ไปจีบคำใหญ่ๆก็จีบบ่ได้ เดี๋ยวมันนุ่มลื่นเกิน ราคาแบบหายากครับผม เรายังมีกินสมัยซุมื้อนี้ เป็นเขาว่า บรรยากาศโควิดพอดี ราคาบ่แพง ร้านซุปเป็นมาตรฐาน แต่ว่าขายมาตั้งแต่ถ้วยสามบาทเนี่ย ของแท้ มันคือร้านแบบนี้นะครับผมครบทุกแนว คลิปช่วงแรกๆไปย้อนไปเบิ่งแฟนคลับสมัย ดึกดำบรรพ์ยังเบิ่งตอนนี้ดี ผมจะไปซื้อพวก เครื่องมาเฮ็ดกับข้าวแรกๆครับผม มันครบ ส่วนมากจะไปเล่นกับไอ้เบิ้มครับผมอยู่หั้น แต่ก่อนไปเฮ็ดร้านเกมนำกันร้านคอมครับ มีหมู่อยู่หั้น ได้ไปดู๋มาเฮ็ดมาเฮ็ดกับข้าวเลยเริ่มถ่ายคลิป ร้านแม่เพิ่นครบ ครบจบในที่เดียว อืม ครับ เก็บผักเมกเลย เอาจากก๋วยเตี๋ยวแซ่บมากอีหลีครับผม กินกับบักเม็กเนี่ย นี่คือกิน หมี่กะทิเลย อืม ก๋วยเตี๋ยวหวานๆไปที่นี่เข้ากันเข้าไปกินหมี่กะทิ สุดยอด ครับต้องออกไปเลาะตามหมู่บ้านให้เบิ่งครับผมแล้วหมู่บ้านบ่คือกันครับผม น้อยห่างบ้านผมบ่ถึงสิบโลครับผม <coughs> มันจะมีทางลัดข้างหลังสวนนี่ก็ไปได้จะเป็นทางดินแดง หกเจ็ดโลนี่ก็ฮอดแล้ว ร้านแซ่บ จะเป็นร้านบ้านๆแบบนี้นะครับผม พี่ครับผมสวัสดีครับ